เอาละก็กราบสวัสดีท่านจอมยุทธทั้งหลายด้วยนะขอรับในคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วหน้าจอ ซึ่งในคลิปนี้ก็ไม่ใช่คลิปเกมนะก็จะมา บอกข่าวร้ายให้ฟังก็คือว่าณตอนนี้ผมไม่สามารถลงคลิป จากเครื่องเกมคอนโซลได้นะขอรับ เพราะว่ามันเกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย ก็คือผมทำ คลิปเนี่ยตัดต่ออะไรเนี่ยในมือถือทั้งหมดนะขอรับ ซึ่งผมไม่ได้มีคอมนะ ผมทำในมือถือแล้วก็ผมใช้โปรแกรม kinemaster ในการตัดต่อวิดีโอนะขอรับ ก็คือเอาไฟล์เกมที่เราเล่นอ่ะ มาเสียบกับมือถือแล้วก็มาใส่ใน kinemaster เพื่อทำให้เป็นคลิปเนื้อเดียวกัน เพราะว่าคลิปของผมเนี่ย เวลาทำประมาณคลิปยาวประมาณ 18 นาทีอ่ะไอตัวการ์ด capture ของผมมันจะตัดเป็น 2 part ตัดเป็น2คลิปวิดีโอ แล้วคราวนี้คือผมต้องการให้วิดีโออ่ะมันเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้อง ตัดต่อ ในมือถือโดยใช้โปรแกรม kinemaster แต่คราวนี้ปัญหา ของโปรแกรมนี้ มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีการอัปเดตใหม่ พอมันอัปเดตใหม่ปุ๊บมันก็ไม่สามารถรับคลิปจากภายนอกได้ มันให้ใช้คลิปแต่ในมือถืออย่างเดียวเลย แล้ว พอผมเอาคลิปภายนอกลงไม่ได้เนี่ย ซึ่งปกติอ่ะผมเอาลงได้นะในทุกๆคลิปที่ผมทำอ่ะ ก็ ความละเอียดมันก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ที่เราใช้นะ ซึ่งโทรศัพท์เครื่องแรกที่ผมใช้ก็ที่ความละเอียดไม่มากก็นี่เลยหัวเว่ย แรม1จิกนะครับนี่ตัวนี้ก็ ใช้งานไม่ได้ละ ปลดประจำการไปละ แล้วก็พอมาถึงเครื่องที่ 2 เครื่องที่ 2 นี่จะใช้บ่อย Oppo แรม3จิกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะ แต่ก็สามารถทำภาพออกมาได้ 720p และสามารถทำ frame rate วิ่งออกมาได้ 60 fps นะขอรับก็ทำอยู่หลายคลิปอยู่นะ คลิปเนี้ยตั้งแต่3ก๊กภาคที่ 5 แล้วที่ผม cast อะ แล้วก็ พอมาถึงเครื่องล่าสุดก็คือ Samsung Galaxy S8 นะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยเครื่องที่กำลังบันทึกอยู่เนี่ย เป็นเครื่องที่ผมว่าโอเคนะ เจ๋งที่สุดเท่าที่เงินผมหาได้ละ เพราะว่ามันสามารถทำภาพ 4K แล้วก็ 60 fps ได้นะครับ ภาพ 4K ก็คือ มันจะชัดกว่า 1080p ถึง 4 เท่านะครับ คือผมก็พอใจแหละ และผมก็ใช้โทรศัพท์นี้ทำคลิปมาโดยตลอดนะ ในโปรแกรม kinemaster แต่พอดีว่า kinemaster มันมีการอัปเดต แล้วก็มันไม่สามารถเอาคลิป จากภายนอกอะลงได้ ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ซึ่งผมก็ไปถามเขาแล้วนะ เขาก็ไม่สามารถให้คำตอบได้นอกจากว่ารอการอัปเดต ซึ่งผมก็รอมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยแม่ง อะไรวะ ผมจะได้ทำคลิปไหมเนี่ย สรุปก็คือ ผมก็ต้องรอการอัปเดตของมันอะดูซิว่ามันจะทำได้ไหม แล้วเรื่องของเรื่องนี่ ผมไม่ได้โหลด kinemaster เถื่อนนะครับ ผมโหลดจาก Play Store นะ แล้วก็เสียค่าบริการเดือนละ 118 บาท เพื่อลบลายน้ำมันออก แต่คราวนี้พอมันเกิดปัญหาอย่างนี้อ่ะแล้ว จะให้ผมทำยังไงช่องผมก็ผ่านแล้วอ่ะ ผ่านแล้วก็จริงแต่ไม่มีคลิปลงและรายได้มันก็จะเข้าไหมมันก็ไม่เข้า แล้วจะให้ผมทำคลิปอะไรทำคลิปโปเกมอนเหรอทำคลิปโปเกมอนก็ทำได้แต่คราวนี้คือ คนดูส่วนใหญ่ช่องผมนะจะดูจะติดสามก๊กกันมากกว่าใช่ไหมแล้วพอผมลงคลิปโปเกมอนคนเขาก็จะไม่ค่อยดูแต่มันก็มีดูนะ แต่คนดูสามก๊กก็จะมากกว่า คือปัญหามันเกิดอย่างนี้ก็ผมก็ไม่รู้จะทำไงก็มีวิธีเดียวนะครับมีอยู่2วิธีก็คือ รอเขาอัปเดตใหม่แต่ถ้าอัปเดตแล้วไม่สามารถทำได้ผมก็จะเลิกใช้โปรแกรมนี้ แล้วก็ วิธีที่2คือซื้อ PC นะครับซึ่ง PC ผมก็เล็งไว้ประมาณ 20,000 ซึ่ง 20,000 นี้ก็ไม่ใช่เงินน้อยนะครับ มันเป็นเงินเยอะเยอะมากๆเลยแล้วคราวนี้ผมก็ต้องรวบรวมตังค์ใหม่ก็รวบรวม ก็จะเริ่มรวบรวมตังค์แล้วล่ะเพราะว่ารอไม่ได้แล้วล่ะ ประมาณ2-3 เดือนนะ เล็งไว้ประมาณ 2-3 เดือนถึงจะได้ทำคลิปจากเกมคอนโซลอีกทีนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ เขาก็ไม่สามารถให้คำตอบผมได้นอกจาก รอการอัปเดตใหม่อย่างเดียวซึ่ง อย่างว่าแหละผมก็ไม่ได้โหลดของเถื่อน ผมก็เสียบริการนะทุกๆเดือนแล้วก็พอมาเจอปัญหาแบบนี้มันก็ เซ็งอ่ะแล้วก็ทำให้ผมสูญเสียรายได้ไปส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็พอมีน้องอยู่ช่องนึงก็คือช่อง GDG เขาก็เล่นเกมแนว มูโซเหมือนกันนะครับก็มีอะไรก็น่าจะถามน้องเขาได้นะว่า หาอาวุธยังไงเล่นยังไงอะไรก็ประมาณนี้เนาะก็ช่องน้องเขาเดี๋ยวผมจะ ติดไว้ใต้คลิปนะถ้าเผื่อใครยังไม่ได้ติดตามนะครับช่องนี้ก็เล่นเกมเก่งนะ <laughs> อีกเรื่องหนึ่งก็ท่านจอมยุทธถามมาหลังไมค์ว่าอยากจะซื้อต่อ Dynasty Warrior ภาคที่ 5 ซึ่งตอนแรกผมก็จะหาให้แต่คราวนี้มันเกิดปัญหาตรงที่ว่า คู่ค้าของผมน่ะที่ผมเคยติดต่อซื้อเกมกันโดยตลอดเนี่ย คือผมติดต่อไปแล้วล่าสุดคือเขาไม่สามารถติดต่อกลับมาได้ไงซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะ ผมก็เลยไม่ได้ตอบ คนที่ติดต่อมาหลังไมค์ว่าติดต่อมาหลังไมค์ไงว่าอยาก จะซื้อแผ่นเกมภาคที่ 5 ซึ่งผมก็ตอนนี้คือผมหาให้ไม่ได้นะครับคือถ้าผมหาให้ได้แล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไป ที่ผมไม่ได้ติดต่อกลับไปไม่ใช่ว่าผมหยิ่งนะคือผมหาไม่ได้แล้วถ้าผมหาได้แล้วเดี๋ยวผมก็จะติดต่อกลับไปเองนะขอรับแล้วก็ต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมจากโปรแกรม PPSSPP นะครับมันก็มีสามก๊กภาคที่ 5 อยู่แต่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ซึ่ง ผมก็จะลองเล่นแต่ผมจะเล่นตัวละครที่ผมเล่นไปแล้วนะ แต่ผมจะไม่เล่นตัวละครที่ผมยังไม่ได้เล่นในเครื่อง Play 3นะ เดี๋ยวมันจะเสียอรรถรสเพราะว่าผมก็อยากรู้เรื่องราวเหมือนกันว่าเรื่องราวของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะดำเนินไปอย่างไรอะไรประมาณนี้แหละ แต่ก็แน่นอนครับ ภาพมันก็ drop ลงแหละ เพราะมันเอามาจากเครื่องเกม PSP ไงก็รู้ๆกันอยู่ว่าเครื่องเกม PSP มันเป็นเครื่องที่เล็ก อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ไหนวะ อ่ะนี่ไง นี่เลยเครื่องเกม PSP นะขอรับซึ่งหน้าจอมันเล็กมาก พอเอามาใส่หน้าจอใหญ่ มันจะภาพเบลอ นะเข้าใจไหมแต่ถ้า เราใช้โปรแกรม PPSSPP ในการเล่นนะก็มันก็ภาพสวยขึ้นมาในระดับหนึ่งนะขอรับ แต่มันก็ไม่สามารถสู้ของ PS3 ได้นะ ก็ ต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน เอาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะขอรับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะ เพราะว่าประเทศเราตอนนี้ก็เริ่มแย่แล้วคนติดโควิดกันเยอะมากเลย ก็ดูแลตัวเองนะขอรับใส่แมสถ้าใส่ได้2ชั้นยิ่งดีก็ใส่ไปเลยนะขอรับเป็นห่วงนะ เป็นห่วงท่านจอมยุทธทุกๆคนนะขอรับเอาละคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากละ มาบ่นให้ฟัง แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง GDG ด้วยนะขอรับมีอะไรสอบถามน้องเขาได้นะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าโว้เย่